สวัสดีครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาเพื่อนๆกันแล้วนะครับวันนี้ครับวันเสาร์ที่ 28 มกราคมนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์กับอาทิตย์นี้นะครับมีเลขเด็ดมาอัปเดตกันด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังรอเลขเด็ดในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ยังมีเลขเด็ดฮานอยมาฝากกันด้วยนะครับวันนี้ครับเลขเด็ดรัฐบาลไทยที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันจะเป็นเลขเด็ดตัวไหนกันนั้นเดี๋ยวเราไปไล่ดูพร้อมๆกันเลยครับเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกกับเลขเด็ดเลขนี้ครับเลขเด็ดหลวงพ่อปากแดงนะครับงวดนี้ครับจัดไปเลยทั้งเลข3ตัวแล้วก็2ตัวเด่นๆมีมาฝากกันเช่นเคยเด่น4รอง7นะครับแล้วก็ยังมี271ด้วยสำหรับเลข3ตัวครับ849 587แล้วก็เลข2ตัวนะครับ42 24 45 54 49 94 71 17 74 47 78 87นะครับเลขเด็ดหลวงพ่อปากแดงงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้ครับจดไว้ให้ดีเลย ไปกันต่อที่ฮานอยครับฮานอยพิเศษเน้น1รอง9 10 13 14 17 09 39 49 79ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้น8รอง6 81 83 85 87 16 36 56 76ต่อกันที่ฮานอย VIP เน้น9รอง2 90 94 96 97 02 42 62 72เลขเด่นหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับใครชื่นชอบเลขเด็ดตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือเลขเด็ดหลวงพ่อปากแดงงวดนี้ต้องลุยกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ